นับว่าเป็นเรื่องที่งงไปตามๆกันเลยครับ กับการจับสลากในรอบสนุกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคทำให้การจับสลากในรอบแรกถือว่าเป็นโมฆะและต้องจับใหม่อีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในขณะที่ทางทีมงานจับประกบไปแล้วสองคู่ คือระหว่างเรอัลมาดริดพบเบนฟิก้าและแมนซิตี้พบกับเบียเรลเมื่อมาถึงคู่ที่สามปรากฏว่าทีมแรกที่จับได้คือแอตเลติโกมาดริดจากโหลที่สองซึ่งตามกฎแล้วจะต้องจับไปประกบคู่กับโหลที่หนึ่งจะไม่มีทางที่จะพบกับทีมจากโหลเดียวกันอย่างแน่นอนและอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือจะไม่ประกบกับทีมที่มาจากชาติเดียวกันด้วยนะครับ แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นคือทางเจ้าหน้าที่หยิบลูกบอลของทุกทีมที่เหลืออยู่จากโถที่หนึ่งแต่ดันขาดไปหนึ่งทีมนั่นคือลูกบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันควรจะไปรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ จึงทำให้หลายคนที่ชมอยู่สังเกตเห็นข้อผิดพลาดดังกล่าวที่เกิดขึ้นจึงได้มีการแจ้งไปทางยูฟ่าและมีการพิจารณาให้จับใหม่อีกครั้งในช่วงสามทุ่มของเมื่อคืนจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดกระแสดราม่าว่าทางยูฟ่าล็อกผลหรือไม่หรืออาจเกิดจากข้อผิดพลาดจากทางกราฟิกจริงๆอย่างที่ยูฟ่าได้ออกมาแจ้ง ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับ ส่วนผลการจับฉลากในรอบที่สองถือว่าเป็นไปอย่างสมบูรณ์ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกจะพบกับซาบวกแมนซิตี้จะพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนอาแจ็กจะพบกับเบนฟิก้าริวจะพบกับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับแอตเลติโกมาดริดยูเวนตุสจะพบกับบียาเรลลิเวอร์พูลจะพบกับอินเตอร์มิลานและเรอัลมาดริดจะพบกับเปแอสเชซึ่งถือเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่สุดในรอบนี้เลยครับสำหรับคู่สุดท้าย และการแข่งขันดังกล่าวจะกลับมาเริ่มเตะกันอีกครั้งในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า หากตารางการแข่งที่แน่ชัดออกมาแล้วทางเราจะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งผ่านทางหน้าเพจเลยครับ และทั้งหมดก็เป็นผลสรุปการจับสลากรอบสรุปทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หากท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปเลยครับสวัสดีครับ